บังตูด กูตูด โมไซค์ไป ไปปล่อยก่อนปล่อยก่อนแป๊บนึง อ่าถ่ายรูปก่อน นั่งได้เลยครับแต่คุณยายนั่งได้เลยครับนี่ครับ อ่านี่ครับ
เป็นเด็กดีมากครับ
อ่านี่ครับ รู้กันเป็นนายคนสวยค่ะยายเข้าโหแน่นอนแน่นอนสวย นายเก่งครับมาป้อนยาไม่มีกัดผมเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้เวลากินยาอีกแล้วนะเดี๋ยวคนขึ้นรถแล้วก็กินน้ำนะวันนี้เขานอนทั้งวันกูทั้งวันกูที่ทั้งวันบังกล้องทั้งวันกู เป็นนายนะนี่ เออยืนเฉยๆนะครับยืนเฉยๆ นะครับให้ดูมุมสวยๆ ไม่แปะ โดนน่ะ แปะแปะเอาไปนี่มา
น้องเปลี่ยนนายเปลี่ยนนายครับ
แสงเมาใช่ไหม
ครับ เปลี่ยนนายครับ
ขอบคุณครับสี่ตัวแล้ว แปะแปะจับ แปะพอแล้วแปะให้คน
เหนื่อยไหมลูก เปลี่ยนนายเหนื่อยไหมครับ
แปะ แปะ ให้กูประสานเนี่ยเอายุให้กูประสานเลยให้กูประสานเลยเราทำงี้หลายหลายอย่างเดี๋ยว ประสานกับน้องน้องทัพทิมเรื่องเสื้อที
มาถ่ายเลย
เปลี่ยนนายลูก เปลี่ยนนายครับ น้องเปลี่ยนนายครับ
เออนิ่งๆกันหล่อป่ะเดินเข้าหาเลยครับเดินเข้าหาคุณพ่อเขาลูกก็เดินเข้าหาเลยเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยเป็นนายลูบหัวได้เลยจ้าลูบหัวได้เลยจ้า เอามามาถ่ายด้วยกันคนละข้างเลยมาคนละข้างเลยครับรูปหล่อมาคนละข้างข้างนี้เลย <coughs> ทำไมอ่ะเขาเจ้าหมดเลย
เปลี่ยนนายครับ
นี่เปลี่ยนนะ เอาขึ้นมาลูก <laughs> ถ่ายไปติดเป็นนายด้วยถ่ายติดเป็นนายอ่า
เปลี่ยนนาย
อ่าอ่าอ่ายังไม่มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อน
เปลี่ยนนายครับ
นี่อ่ะ คนเยอะ นู่น
เปลี่ยนนายครับ น้องเปลี่ยนนาย
อ่าแปะยิ้มมาลง เอาเดินเลยเดินเลย
พี่มันต้องนั่นอยู่แล้วเพราะหนูเป็นคนถ่ายพี่นั่นแหละถ่ายหนูโอเคไหม แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเค
นี่เอาอยู่เอาอยู่ใครอยากเจอเขาเนี่ยเขาอยู่นะ นั่งเลยนั่งเลยได้ครับนั่งเลยถ่ายรูปครับ ไม่หล่อแต่เท่นะครับไม่หล่อแต่เท่ เขามาเท่จริงๆนะ เข้าหาทุกคนครับเข้าหาทุกคน ขอให้เรียกอย่างเดียวนะเข้าหาทุก